พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำเดือน 12เป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐิน อย่าให้มีกฐินตกค้างกันนะจ๊ะ เราไปรับบุญเถิดทำไม่ยากหรอกกฐิน ผ้าไตรชุดหนึ่งนอกนั้นก็ไทยธรรม กันแล้วแต่ว่าเราจะมี กุศลศรัทธาแค่ไหน นะจ๊ะทำเป็นกฐินสามัคคีกันไป ชักชวนกันไป สั่งสมบุญกัน พระท่านก็ได้อานิสงส์กฐินเราก็ได้อานิสงส์กฐิน เรารวย ท่านก็มีอานิสงส์ตามพระวินัย ก็เท่ากับว่าเราได้ช่วยกัน รักษาพระพุทธศาสนากันเอาไว้ ในฐานะญาติโยมที่จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ทำนุบำรุงนะจ๊ะ วันนี้หม่อมแมว ปริยดา โอ้ ท่านได้ไปทอดกฐิน9วัดในนามของพระราชภาวนาวิสุทธิ์ ทุชื่นใจจังเลย พุทธบุตรที่มารับก็ โน่นเป็นผู้ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการ รักษาพระพุทธศาสนาตามยอดดอย ลำบากมากนะจ๊ะ ขึ้นเขาลงห้วยตรงนั้นคนไม่ค่อยจะไปกัน เราเคยดูสกู๊ปบางแห่งนั้น พระต้องขี่ม้าบิณฑบาต แต่ก็ไม่ได้ควบแบบ มองโกลอะไรเมื่อกี้นี่เนี่ย ซึ่งเราเคยดูสกู๊ปไปแล้ว ก็ต้องเห็นใจท่านนะ เพราะถ้าเดินก็ ขึ้นเขาลงห้วย เอาเรื่องทีเดียวเนี่ย กว่า จะกลับไปที่ถ้ำได้ เพราะท่านบำเพ็ญสมณธรรมที่ถ้ำแล้วก็ สร้างเป็นอารามเล็กๆชวนพุทธบุตรที่รักในการบำเพ็ญสมณธรรม ทำพระนิพพานให้แจ้งสลับตนในพ้นจากกองทุกข์ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็ นอกจาก ให้แสงสว่างกับตนเองแล้วท่านยังให้แสงสว่างกับ พี่น้องที่ ผู้มีบุญที่อยู่บนยอดดอยนะ มีบางวัดได้ลำพึง ว่าไม่ได้รับกฐินมา20 ปี โอ้ เราชาวพุทธเนี่ย เราทนกันอยู่ได้อย่างไร ทำไมไม่ไปรับบุญนี้มันเป็นบุญของเรานะ ทำที่ท่านแต่ก็ได้ที่เรา นี่จ้ะ แล้วก็เป็นการ ให้ท่านได้อานิสงส์ของกฐินเราก็อานิสงส์ ของการทอดกฐิน สร้างมหาทานบารมี จะได้เกิดอยู่ในร่มเงาพุทธศาสนา มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ เป็นต้น ติดตัวเราไปในภพเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าต่อไปถ้าครูไม่ใหญ่มีกำลังเราก็ไม่ให้ตกค้างสักวัดหนึ่งเลยแหละ นี่เดี๋ยวจะชวนพวกเรานี่แหละ ทอดกฐิน คำว่ากฐินตกค้าง จะต้องไม่มีวันเกิดในยุคของเรา ที่เรามาเกิดสร้างบารมีนะจ๊ะ ก็แค่ผ้าไตรหนึ่งชุด แล้วก็ไทยธรรมก็แล้วแต่ ว่า เราจะทำอะไรอย่างไรเนี่ย เราปล่อยให้ บางวัด20 ปีไม่ได้รับกฐินแปลว่าพระท่านก็ไม่ได้อานิสงส์กฐินถึง20 ปี20 พรรษา แต่ก็ยังทำหน้าที่ผู้ให้แสงสว่างอยู่ตลอด อยู่บนยอดดอยอะไรต่างๆเราไม่สามารถไปถึงบนยอดดอยได้ทุกดอยหรอกก็กราบอาราธนาธรรมาสิ ที่วัดศรีโสดาเนี่ยโอ้มากันเยอะแยะ เยอะแยะเลยพุทธบุตร มากัน แล้วเราก็ไปถวายรวมๆโอ้สนุก สนุกมากเลยนี่ ครูวิทยาก็ดีใจมากนะจ๊ะ ปลื้มใจกับหม่อมแมว หม่อมบริยดาเนี่ย ดิสกุล ที่ไปทำในนามของ พระราชภาวนาวิสุทธิ์ ได้ชวนผู้มีบุญไปร่วมบุญสนุกสนานบุญบันเทิงกัน แล้วก็ถวายคีลานเภสัช ยารักษาโรค ในนามครูไม่ใหญ่ด้วย โอ้ ก็ไอ้นักเรียนบ้านฝันในฝันวิทยาทั่วโลกแข็งแรงไปด้วยกันนะจ๊ะ แต่ผู้ถวายนั่นเราจะแข็งแรงก่อน ที่ทำในนามนั่นแหละนะจ๊ะ ครูไม่ใหญ่ก็ได้อานิสงส์ตาม นี่รู้สึกขาดีขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> รู้สึก ดีเนาะ ดีจังเลยเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายทอดกับวันสว่าง ขึ้น15 ค่ำเดือน12โอ้สว่างเลยนะจ๊ะ พอทอดกฐินเสร็จตอนกลางคืนเราก็ไปลอยกระทงธรรม ลอยบาปออกจากใจ